D-Max คันนี้ออกรถฟรีไม่ต้องเสียเงินจอง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอกับพิมพ์อีกแล้วค่ะ เช่นเคยนะคะ พิมพ์อยู่ที่รถบ้านน้องปายสาขาบางพลีนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ เจอรีวิวของพิมพ์นะคะ ไม่ว่าจะรีวิวไหนนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะสำหรับใครที่เพิ่งเป็นลูกค้าแฟนเพจนะคะ กราบสวัสดีด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะพิมพ์ก็มีรถสวยๆนะคะ มารีวิวให้คุณนะคะ ได้เลือกดูเลือกซื้ออีกเช่นเคยนะคะอ่ะอย่าเพิ่งออกกันไปไหนนะคะ ดูรถดูรีวิวนี้ให้จบคลิปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจออกไปนะคะ เพราะว่ารถนะคะที่พิมพ์พามารีวิววันนี้เนี่ยรับประกันได้เลยว่าสวยถูกใจแน่นอนนะคะ และสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ใครที่อยากออกรถฟรีนะคะ ไม่มีเงินออกรถนะคะ มาหาเราได้เลยนะคะ จองฟรีค่ะ ส่งเซ็นฟรีนะคะ ส่งมอบรถก็ฟรีนะคะ ก่อนส่งมอบรถนะคะ เรายังมีเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะคะ รวมถึงรายการอื่นๆอีก ห้าสิบสี่ รายการเลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะคะ อยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถกันได้เลยนะคะ และสำหรับโปรเดือนนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ไม่ใช่แค่ฟรีจองฟรีออกรถนะ เดือนนี้เรายังให้เงินทำทุนกลับบ้านไปอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แถมค่าน้ำมันไปอีก สองพัน บาทนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษค่ะ สี่ ปีเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ ใครที่อยากได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยาวนาน หก เดือนนะคะ เราก็มีให้นะคะ สนใจโปรแบบไหนนะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง สาม หก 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 ค่ะ เบอร์เฮียเป้นะคะ ติดต่อได้ทุกวันทำการนะคะ เก้าโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่มค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ พิมพ์ก็มาพร้อมกับคันนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max นะคะ ปี สองพันสิบแปด เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ค่ะ หล่อพร้อมลุยนะคะ แกร่งทุกสถานการณ์แน่นอนนะคะ คันนี้นะคะ รถสวยค่ะ ได้ตัวรถสีบรอนซ์เงินนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ daylight และไฟตัดหมอกนะคะ เท่านั้นไม่พอนะคะ ลูกค้าจ๋าคันนี้ค่ะ ลงล้อมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห เท่มากๆนะคะ ปั๊มเบรกสีแดงแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นแคปเกียร์ธรรมดาค่ะ ลูกค้าจ๋ารถสวยนะคะ จะเอาไปบรรทุกของนะคะ เอาไปไว้ใช้งานหรือว่าจะใช้ในครอบครัวก็ได้นะคะอ่ะสภาพใหม่เลยนะคะ ปี สองพันสิบแปด เท่านั้นเองนะคะ ดูได้เลยนะคะ นี่รถนะคะ เอามาตั้งนะคะ โชว์กันตรงนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้เก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ซื้อเข้านะคะ ลูกค้าจ๋า ใครที่ชื่นชอบนะคะใน Isuzu D-Max นะคะ ห้ามพลาดคันนี้เลยเด็ดขาดนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Isuzu D-Max ค่ะ จะเป็นแบบแคปเปิดได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะจะมีเบาะมาให้แล้วนะคะ เป็นเบาะหนังด้ายสีแดงแบบนี้เลยค่ะ ทรงสปอร์ตสวยหรูนะคะ ส่วนเบาะคู่หน้านะคะ ตัวนี้ค่ะจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะกว้างนะคะ ปีกเบาะกระชับลำตัวมากๆเลยนะคะ กว้างขวางนั่งสบายนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าแอร์เย็นมาก เดี๋ยวขอขึ้นไปนั่งก่อนนะ โอ้โหเปิดรถมาแอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะทุกคนจ๋าอ่ะ นี่นะคะ ภายในนะคะ สะอาดสะอ้านนี่รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ทุกคนจ๋าดูสิคะ สวยเนียบจริงๆนะคะ ระบบฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้วิทยุเดิมๆนะคะ ของ Isuzu โดยตรงเลย ส่งตรงจากโรงงานเลยนะคะ มีช่องเสียบสายนะคะ เอ ยู เอ ยู เอส บี ต่างๆนะคะ รวมถึงการเล่นโหมดวิทยุนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ สามารถล็อกขึ้นได้ หก ช่องเช่นเคยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ เอ็ม พี สาม ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ใครที่มองหานะคะ Isuzu D-Max Cab เกียร์ธรรมดายกสูงแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดคันนี้เลยเด็ดขาดนะคะ วันนี้พิมพ์มีราคาพิเศษมาฝากจะจะราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันไปค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Isuzu D-Max ปี สองพันสิบแปด เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ วันนี้ค่ะพิมพ์มีราคาพิเศษมาให้สำหรับแฟนเพจนะคะ รถบ้านน้องปายสาขาบางพลีของเรานะคะ นั่นก็คือ ห้าแสนนะคะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เฉพาะรีวิวนี้เท่านั้นนะคะ เฉพาะรีวิวนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้าสลิปคาร์บอนมาหาเราเป็นที่แรกนะคะ รับส่วนลดไปเลยค่ะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ รับส่วนลดไปเลยค่ะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เท่านั้นไม่พอนะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่านวันรับรถ รับส่วนลดทำทุนไปอีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ โอ้โห จัดหนักจัดเต็มนะคะ ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนฟรีส่งมอบให้เลยนะคะ ใครที่อยากได้รถนะคะ สนใจรถคันไหนก็สามารถโทรติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง สาม หก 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 ค่ะ เบอร์เฮียเป้นะคะ ติดต่อได้ทุกวันค่ะ เก้าโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่มนะคะ อย่าลืมนะคะ รถบ้านน้องปายของเราเปิดทำการทุกวันนะคะ แวะมาดูรถที่นี่ได้เลยนะคะ และสำหรับรีวิวหน้านะคะ พิมพ์จะมาพร้อมกับรถคันไหนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ